หลังจากที่ซื้อในส่วนของตัว JR East Tohoku Area Pass แบบ ห้า วัน มีถามกันเข้ามาว่าตัวที่ได้รับสิทธิเพิ่มในส่วนของลูกค้าที่ซื้อตั๋วมามีอะไรบ้าง ที่เอเข้าไปดูให้นะฮะมีทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่นะฮะที่เราจะได้รับส่วนลดของลดแลกแจกแถมอะไรต่างๆนะครับจากในส่วนของ JR East นะครับที่เอเคยบอกในคลิปที่แล้วว่าเราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ JR East ที่เขียนว่า and Ekinaka เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ทั้งหมดประมาณ เจ็ดแปด เมืองที่ทาง JR East Tohoku ผ่านเริ่มต้นก็คือที่โตเกียว ชิบะ โคริยาม่า ฟุกุชิมะ เซนได โมริโอกะ แล้วก็อาคิตะ รวมถึงที่อาโอโมริด้วยประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แคมเปญทั้งในส่วนของโรงแรม ร้านอาหารนะครับ แล้วก็ร้านช้อปปิ้งต่างๆนะครับ หรือว่า outlet ต่างๆนะครับที่เข้าร่วมแคมเปญกับทาง JR East นะครับ วันนี้นะครับ เอจะคัดมาตัวเด็ดๆ เช่นส่วนลดของโรงแรม ส่วนลดตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับทั้งหมด เจ็ด ที่ เจ็ด สถานี เอจะเอามาแนะนำกันในวันนี้ เจ็ด ตัวเด็ดๆ มีตัวไหนบ้างมาดูกันครับ ที่แรกนะครับก็คือสถานีอาคิตะ Station นะครับที่สถานีนี้นะครับจะมีโรงแรมที่เข้าร่วมแคมเปญก็คือตัว Hotel Metropolitan นะครับถ้าเพื่อนๆเข้าไปที่โรงแรมแค่โชว์ตั๋วนะครับในส่วนของตัว JR East Tohoku Area Pass นะครับตัวนี้ก็คือจะได้รับเป็นคูปองส่วนลด หนึ่งพัน เยนนะครับสามารถนำไปใช้ร้านช้อปปิ้งนะครับที่สถานีอากิตะ Station ก็คือร้าน เอ แอล เอส แล้วก็ร้าน Apico นะครับได้เป็นส่วนลด หนึ่งพัน เยนหรือไม่ก็สามารถใช้เป็นส่วนลด หนึ่งพัน เยนนะครับได้ที่ร้านอาหารนะครับภายในโรงแรมได้ด้วยครับสถานีที่สองนะครับก็คือโตเกียว Station ครับสถานีนี้จะมีทั้งหมด สอง แคมเปญนะครับที่ทางโรงแรมในเครือของ JR East นะครับเข้าร่วมอยู่ โรงแรมแรกนะครับก็คือตัวโรงแรม Hotel Metropolitan อยู่ที่โตเกียวนะครับแค่โชว์ตั๋วนะครับเวลาเราทำจองเข้าไปกับทาง Booking ของโรงแรมนะฮะก็จะได้รับส่วนลดนะครับจากราคาห้องพักปกตินะครับจะมีส่วนลดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและอีกหนึ่งโรงแรมนะครับก็คือโรงแรม The Tokyo Station นะครับแค่โชว์ว่าเรามีพาสตัว JR East Tohoku นะครับก็จะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับเป็นสองโรงแรมที่อยู่ในเครือของ JR East นะครับถ้าใครมีโปรแกรมนะครับที่จะพักในโตเกียวก็สามารถ Booking แล้วก็สามารถโชว์พาสจะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับมาถึงสถานีที่สามนะครับก็คือสถานีไซตามะครับสถานีไซตามะนะครับก็จะมีโรงแรมที่เข้าร่วมแคมเปญก็คือ Hotel Metropolitan นะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นโรงแรมเช่นเดียวกันนะครับกับที่โตเกียวแล้วก็ที่อาคิตะตัวนี้จะมีส่วนลดเยอะกว่านะครับถ้าทำ Booking ผ่านระบบเพียงแค่โชว์ JR East Tohoku นะครับก็จะได้ส่วนลดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับสำหรับโรงแรมที่ไซตามะครับมาถึงสถานีที่สี่นะครับผมก็คือสถานีคามาคุระ Station ครับถ้าพูดถึงคามาคุระ Station จะนึกถึงองค์พระใหญ่ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่อยู่ที่คามาคุระนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับในส่วนของ JR East มีแคมเปญส่วนลดโรงแรม Hotel Metropolitan นะครับที่คามาคุระครับถ้าเพื่อนๆโชว์พาสนะครับก็จะได้ส่วนลดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับ มาถึงสถานีที่ ห้า นะครับ ก็คือสถานีคาวาซากิ Station นะครับ โรงแรมที่เข้าร่วมแคมเปญก็มีอีกหนึ่งโรงแรมนะฮะคือตัวโรงแรม Hotel Metropolitan นะครับที่สถานีคาวาซากิ Station นะครับก็ถ้าเพื่อนๆโชว์พาสจะได้รับส่วนลดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย เยนนะครับต่อห้องต่อคืน ถ้าเพื่อนๆมีพาสนะครับแล้วก็มีโปรแกรมที่จะไปพักที่เมืองคาวาซากิก็สามารถโชว์พาสแล้วก็รับส่วนลด สองร้อย เยนได้เลยครับมาถึงสถานีที่ หก นะครับก็คือสถานีกาลายูซาวะครับถ้าใครมีตั๋ว JR East Tohoku Area Pass ก็สามารถใช้เป็นส่วนลดในส่วนของค่าลิฟต์กอนโดล่าค่าเข้าในส่วนของแพ็กเกจต่างๆนะครับในการเล่นสกีต่างๆในกาลายูซาวะนะครับก็จะได้ลดส่วนลด สองร้อย เยนนะครับบางจุดนะครับแล้วก็สำหรับเด็กเนี่ยหนึ่งร้อย เยนนะครับก็แล้วแต่แคมเปญนะครับที่จะเข้าร่วมนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ and เอกินากะนะครับผมนะฮะถ้าใครมีแผนที่จะไปกาลายูซาวะนะครับสามารถเที่ยวตั้งแต่มกรากุมภามีนานะฮะเป็นช่วงที่พีคที่สุดนะครับของกาลายูซาวะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะที่กาลายูซาวะนะครับมีเจ้าหน้าที่คนไทยนะฮะคอยดูแลเราด้วยนะฮะอันนี้อยากจะให้ไปนะฮะเพราะว่าเป็น จุดที่สามารถไปเที่ยวสกีนะครับที่ใกล้โตเกียวมากๆเลยครับจุดที่เจ็ดนะครับก็คือสถานีเซนได Station นะครับอยู่ใกล้ๆกับสถานีฟุกุชิมะนะครับสถานีแห่งนี้นะครับอย่างที่เอเคยบอกครั้งที่แล้วนะครับที่ทำ plan ไว้นะครับก็คือตัวเซนไดนะครับจะมีห้างใหม่นะครับก็คือ S P A L ที่อยู่ติดกับสถานีเซนได Station นะครับห้างแห่งนี้นะครับเป็นห้างในเครือของ JR East นะครับจะมีเข้าร่วมแคมเปญเยอะมากนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับไปโชว์ในส่วนของตัวบัตร JR East Tohoku ที่เคาน์เตอร์ Information นะครับก็จะได้เป็นคูปองส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่สามารถใช้เป็นส่วนลดนะครับในร้านช้อปปิ้งต่างๆในห้าง S P A L นะครับที่อยู่ติดกับสถานีได้เกือบทุกร้านเลยฮะส่วนใหญ่ก็จะมีลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของแคมเปญที่แบบว่าซื้อ สองพันห้าร้อย เยนจะได้รับของที่ระลึกหรือว่าซื้อ สามพันห้าร้อย เยนก็จะได้รับของที่ระลึกเป็นสินค้าที่อยู่ภายในร้านครับผมทั้งหมดเจ็ดสถานีถ้าเพื่อนๆมีตั๋ว JR East Tohoku Area Pass แบบ ห้า วันก็สามารถไปดูแคมเปญสิทธิพิเศษอะไรดีๆนะครับได้ทางเว็บไซต์ของ JR East นะครับเข้าไปที่ and เอกินากะเข้าไปดูได้นะฮะที่เอเช็คมาทั้งหมดนะครับมีประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แคมเปญเลยนะฮะก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าเส้นไหนบ้างนะครับที่เพื่อนๆผ่านนะฮะอย่างเช่นสถานีที่โตเกียวนะครับมีเยอะมากเลยบางร้านนะครับก็อาจจะต้องซื้อของ หนึ่งพัน เยนอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะมีเป็นแคมเปญนะครับหรือว่าบางจุดแค่โชว์พาสนะครับสามารถรับน้ำดื่มนะครับหรือว่าน้ำแร่กันไปแบบฟรีๆเลยนะฮะแล้วนี่ก็คือจะเป็นในส่วนของแคมเปญพิเศษนะครับที่ตั๋ว JR East Tohoku Area Pass มีให้กับทางลูกค้าที่ซื้อมานะครับอัปเดตราคากันนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับ JR East Tohoku Area Pass แบบ ห้า วันจะอยู่ที่ราคา สามหมื่น เยนนะครับสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนะครับอายุ หกถึงสิบเอ็ด ปีนะครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ เอ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานแล้วก็ เอ นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พาสนะครับผมแล้วก็การใช้ตั๋วต่างๆนะครับสามารถสอบถามมาช่องทาง Inbox แล้วก็ทาง ไลน์ Official นะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่มนะฮะหรือไม่ก็คอมเมนต์มาทาง YouTube ของ เอ ได้นะครับก็ยินดีตอบทุกคำถามนะครับและ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับ Japan Pass เราเป็นมากกว่าผู้จัดจำหน่ายตั๋วในญี่ปุ่นเราพร้อมให้คำปรึกษาแบบ Exclusive ตลอดทริปการเดินทางเพื่อให้คุณท่องเที่ยวแบบมั่นใจและประทับใจในญี่ปุ่นครับ